ถ้าคุณชอบฟังเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอนๆ ไม่ควรพลาดกับเรื่องนี้ครับ คลิปนี้ขอขอบคุณ เฟลมแฮโทนิก ลดผมร่วง ผมบาง เจ้าของเดียวกันกับเฟิร์มเซรั่ม ถ้าสนใจ add ไลน์ แอดเฟิร์ม ไปหลอนกันครับ ตอนนี้พี่จ๊อดมนต์ดำอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีครับพี่จ๊อดมนต์ดำ
สวัสดีครับคุณนัท
ส-สวัสดีครับพี่
ครับ
โอ้พี่จ๊อดเสียงสดใสจังเลยอะฮะ
เสียงเสียงชัดไหมครับผม
ชัดที่สุดในโลกเหมือนพี่จ๊อดมานั่งอยู่ในหูผมเลยฮะ
<chuckles> อ๋อครับ
พี่จ๊อดกราบขอบพระคุณมากนะครับ ที่แวะเวียนมาในรายการ
ครับ
วันนี้หนึ่งเรื่องที่นำมาฝากแฟนรายการคืนเผาผี Ghost Night ครับ เป็นประสบการณ์ตรงด้วยเกิดขึ้นที่โรงหนังแห่งหนึ่ง
ครับ
ตั้งชื่อเรื่องว่าเก้าอี้หลอนในโรงหนังเป็นยังไงครับพี่จ๊อดมนต์ดำ
ครับใช่เลยครับ ครับผมอันนี้เป็นเรื่องสมัยผม ประมาณปีห้าศูนย์นะครับผม ช่วงทำงานใหม่ๆเลยช่วงนั้น ครับ
ครับ
ทีนี้ผมผมเนี่ยตอนนั้นก็จะอยู่ลักษณะว่าเป็นบ้านเช่าอะมันก็ว่าเช่ากับ รุ่นพี่ที่เคยเรียนด้วยกันนั่นแหละ
อืม
อยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มอยู่กันสักประมาณห้าหกคน ทีนี้ช่วงนั้นเนี่ยมันจะเหมือนกับว่า มีพี่คนหนึ่งแกก็จะเหมือนเหมือนกับ อยู่นานสุดในบ้านนะแกก็แบบบางทีก็ชอบชวนเราไปนู่นไปนี่
อืม
ก็มีอยู่คืนหนึ่งแกก็เฮ้ยเราไปดูหนังกันดีกว่าแกก็ชวนผมนะไปดูหนัง ซึ่งจะเป็นโรงหนังในจังหวัดนนทบุรีนี่แหละแต่ตอนนี้เหมือนกับว่าขยายสถานที่ไปแล้วล่ะ
ครับ
อ่า ก็คือเป็นโรงหนัง ก็ดูกันก็ว่าจะไปดูสักก็แกเลิกงานแกทำงานก็เลิกสัก ทุ่มหนึ่งก็ไปได้ก็คงจะต้องเป็นรอบดึก ก็ต้องไปดูรอบดึกใช่ไหมแกก็ชวนไปดูนี่ว่าอย่างว่าเนี่ยแกชวนเราอะตอนนั้นเราก็เริ่มทำงานใหม่ๆเออก็เอาสิมันก็ ก็ดีอะเออเลี้ยงเราด้วยอะไรเงี้ยอ่าเราก็ไม่ให้เสียน้ำใจเราก็ไปเป็นเพื่อนแกดู
ครับ
ก็ประมาณก็ประมาณสองทุ่มแล้วก็ไปดูกันทีนี้ว่า จังหวะที่ขึ้นไปดูเนี่ยอ่าก็ก็ซื้อตั๋ว ปกติก็ต้องซื้อตั๋วข้างหน้าเคาน์เตอร์ใช่ไหมแล้วก็อาจจะจองตรงนี้อย่างเงี้ย ทีนี้เหมือนกับว่าเราผมเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยแบบไม่ค่อยชอบนั่งตรงกลางอะไรเงี้ยต้องนั่งแบบ ริมๆหน่อยดีกว่าเวลาเราจะไปเข้าห้องน้ำอะไรมันจะได้สะดวกอะไรเงี้ยผมคิดอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยจะนั่งคล้ายๆว่าคล้ายๆทางซ้ายหรือทางขวาไปเลยได้ไหมก็เลือกเงี้ยเขาทางพนักงานก็บอกว่าไม่ได้ค่ะมันเป็นเก้าอี้ที่สงวนไว้ ผมไม่สงวนสงวนไว้ทำไมอะมันจะเจอใช่ไหมครับโรงหนังพวกเนี้ยตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้
ครับ
อ้าว
อืม
เราก็เจอกันบ่อยๆอย่างนี้เราเอาไม่ได้เหรอครับก็บอกว่าเผื่อมันมีอะไรรั่วอะไรก็จะได้ สำรองไว้อะไรอย่างเงี้ยที่อื่นอะไรที่เกิดตรงไหนมันรั่ว
อืม
เขาก็ให้เหตุผลแบบนี้อย่างที่เราเรารู้กันนั่นแหละอ่ะ
ครับ
ทีนี้พี่พี่ที่ไปด้วยนะผมให้ชื่อก็พี่จอมแล้วกันพี่จอมแกบอกเฮ้ย ก็นั่งตรงกลางมาอะไรกลางคืนมันไม่มีใครหรอกเราจะไปเข้าห้องน้ำมันคงไม่อะไรหรอกคนไม่เยอะ
อืม
ไม่ต้องไปเกรงใจหรอกนั่งตรงกลางเลยอ้าวกลางก็กลางพี่แล้วแต่พี่อ่ะ
ครับ
ก็นั่งก็นั่งสองที่กลางเลยอ่ะโอเค ทีนี้ก็พอซื้อตั๋วเสร็จใช่ไหม ก็ผมก็จะเดินไปที่โรงหนังแล้วเฮ้ย อย่าพึ่งเว้ยมันจะต้องมีของขบเคี้ยวกันหน่อยดิเดี๋ยวผมไปซื้อ ป๊อปคอร์นกับเครื่องดื่มคุณเอาอะไรก็เขาก็ถามว่าผมเอาอะไรก็เอาเลยพี่เอาอะไรผมก็กินด้วยแหละ อ่าแล้วแต่พี่เลยอ่ะเขาก็เดินไปซื้อป๊อปคอร์น
อืม
ไปซื้อน้ำผมก็เอาตั๋วเนี่ยไปรอเขาข้างหน้าข้างหน้าโรงหนังเนี่ย
ครับ
สักพักหนึ่งแกก็เดินมาสักประมาณสิบสิบนาทีได้แกก็เดินมา แกก็เดินมาบอกผมเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้อะ แม่งเกือบมีเรื่องไงบอกเอาทำไมพี่ บอกเขาไปซื้อป๊อปคอร์นซื้อน้ำเนี่ยจังหวะเขาก็ดูเขาก็ดูดูไอ้ถังป๊อปคอร์นอะไรเขาก็เดินเดินมาเนี่ย มันก็มีแบบเหมือนกับเด็กเทคนิคก็เดินออกมาจากหัวมุมอ่ะ อ่า แล้วก็เหมือนกับเดินมาเหมือนกับมันจะมาชนแก
อืม
ทีนี้ทางพี่นี่ก็บอกเฮ้ย เหมือนพอพอไปชนปุ๊บเขาก็เอาก็ขอโทษเอ้ยขอโทษครับขอโทษครับแต่เหมือนกับว่า ไอ้เด็กเทคนิคเนี่ยมันก็มองด้วยตาแบบว่าเหมือนจะเอาเรื่องอ่ะ
ครับ
อ่าเขาบอกว่าแหมคนแถวนี้มันมันเดินมาชนเราเองแท้ๆนะอะไรเงี้ย
เออ ๆ
เออเราบอกเฮ้ยเดี๋ยวก็ระวังระวังหน่อยนะเว้ยมัน ดึกๆแล้วด้วยไม่รู้มันจะเล่นเราหรือเปล่าอะไรเราก็กลัวว่าแถวแถวนั้นมันก็มีพวกโรงเรียนเทคนิคเยอะ
ครับ
อ่าก็พี่ไม่ปีนคงไม่มีอะไรหรอกมันก็อย่างว่าเนี่ยเราขอโทษเขาไปแล้วนี่ ก็เข้าไปในโรงหนังก็ไม่มีอะไร ก็เข้าไปในโรงหนังได้อะไรทีนี้ สองทุ่มกว่าเนี่ย โอ้โหคนดูในโรงหนังก็มีอยู่ประมาณสิบกว่าคน
อืม
น้อยอ่ะมันดึกด้วยอ่ะ อืมแล้วก็เอ้ยยังไงวะพี่คนมันน้อยจังวะนะพี่ก็ ก็อย่างว่านะมันดึกแล้วเออ ก็ดูดูไปสักพักหนึ่ง
ครับ
ประมาณสักสิบห้านาทีได้มั้งทีนี้ โรงหนังเนี่ยกลางคืนมันก็เปิดแอร์ได้เย็นแบบโอ้โหแล้วก็ไม่ได้เตรียมพวกเสื้อวอร์มเสื้อหนาวเลยแบบโอ้พี่แอร์มันเย็นจังเว้ย
อ้อ ครับ
อ่าแล้วก็แล้วก็ไปดูดูสักพัก พี่จอมแกบอกเฮ้ย เดี๋ยวเองนั่งเงียบไว้เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนไม่ไหวว่าปวดฉี่
อา
อ่ะ แกก็ไปเข้าห้องน้ำแกบอกอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำแกก็ออกไปเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำเนี่ยมันก็จะอยู่ด้านนอกมันจะต้องเดินออกไปแล้วก็ เลี้ยวขวาก็ตรงไปแล้วก็เลี้ยวมุมเข้าไปมันจะเจอห้องน้ำ อ่ะแกก็ไป ผ่านไปสักประมาณสิบกว่านาที แกก็เดินกลับมา แกเดินกลับมาก็ไม่มีอะไรแกก็กลับมาดูหนังเหมือนเดิมอะ
ครับ
ดูดูไปสักพักหนึ่งประมาณแล้ว สามสิบกว่านาทีสี่สิบกว่านาทีแล้วเฮ้ย ดูดูสักพักจากสิบกว่าคนน่ะมันก็เริ่มลุกออกไปกันลุกออกไป
อืม
ข้างหน้าที่เราเห็นนั่งนั่งอยู่นะเฮ้ยมันก็ลุกออกไปเหลืออยู่สักประมาณเจ็ดแปดคน ผมว่าเฮ้ยทำไมมันดูแล้วมันเริ่มน้อยลงน้อยลงว่า
ครับ
เออ พี่คนนี้ก็บอกโอ้โหเราก็ไม่ได้เช็คหนังเลยตอนนั้นมันเหมือนมันเป็นหนังเรื่องแฝดอ่ะ
อืม
โอ้พี่พี่ไม่รู้เลยว่าแฝดเนี่ยมันเป็นหนังผีนะพี่แล้วพี่มาดูเรื่องนี้โอ้ผมก็ตามพี่มาผมไม่รู้เลยว่า มันเรื่องอะไรบอกโอ้โหแล้วมาดูกลางคืนเรื่องอย่างนี้ด้วย
ครับ
อ่ะทีนี้คนก็เริ่มเดินออกจากโรงไปเหลืออยู่ประมาณเจ็ดแปดคน แกก็แกก็หันมามองผมก็บอกเฮ้ยไม่ดูหนังผีมันก็ต้องดูกลางคืนอย่างเงี้ยแหละ
เออ
กลัวเหรอวะอะไรเงี้ยเราบอกโอ้ยพี่ไม่กลัวแล้วอุ้ยผมดูหนังฝรั่งมาเยอะแยะอย่างเงี้ยหนังไทยเงี้ยอุ้ยเด็กๆอะไรเขาว่ากันไปอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
ไม่ได้กลัวหรอกเออดูดูกันไปสักพักหนึ่งผมก็แบบชักไม่ค่อยดีคงจะกินป๊อปคอร์นไปเยอะน้ำอัดลมไปเยอะอ่ะผมว่าพี่ผมปวดท้องหนักว่ะผมขอไปเข้าห้องน้ำบ้างได้ไหมเออผมบอกอ่าเขาบอกคุณกินเยอะอย่างเงี้ยโอ้โหกินตั้งจะหมดถังอยู่แล้วค่อยๆกินที่อ่ะปั๊บปั๊บปั๊บเขาก็ไล่ผมนะให้ไปเข้าห้องน้ำอ่าแกก็นั่งอยู่คนเดียวแล้วตอนเนี้ยผมก็เดินไปเข้าห้องน้ำก็ห้องน้ำเดิมเดียวกับแกนั่นแหละทีนี้พอผมไปเข้าห้องน้ำปุ๊บเนี่ยห้องน้ำเนี่ยมันจะมีอยู่สี่ห้องอ่าผมก็เดินเข้าไปปกติผมชอบเข้าห้องน้ำที่มันจะอยู่แบบติดริมสุดด้านใน
อืม อืม ครับ อืม
อ่ารู้สึกว่ามันสะอาดหน่อยนะโดยโดยความรู้สึกผมอะแต่ทีนี้มองไปเนี่ยมันปิดอยู่มันเหมือนมีคนอยู่ในห้องน้ำผมก็เอ๊ะมันก็มีคนอยู่นี่บอกอ่ะไม่เป็นไรก็ถัดไปอีกห้องนึงก็ได้ผมก็เข้าไปอีกไอ้ห้องนี้ห้องก่อนหลังสุดท้ายอ่ะสักพักหนึ่งผมก็ทำธุระอยู่ใช่ไหมทีนี้ห้องน้ำเนี่ยมันแปลกข้างๆซ้ายมือมันเหมือนมันจะคั่นด้วยไม้ถูกไหมมันเป็นห้องเป็นไม้อ่ะ
ครับ
ผมสังเกตมันมีรูมันมีรูสักประมาณเซนหนึ่งอ่ะเป็นรูแต่ว่ามีอยู่สักประมาณสองสามรูตรงข้างๆหลังชักโครกบ้างตรงด้านบนบ้างอะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็เลยไม่มันรูอะไรวะนึกในใจอ่ะเอ้ยมันใครมันมาเจาะรูหรือว่าห้องน้ำมันเก่าโรงหนังมันเก่าก็เป็นไปได้อาจจะเสื่อมตามสภาพใช่ไหมจังหวะที่ทำธุระอยู่นี่สิโอ้โหแม่เจ้าผมก็หันไปดูทางซ้ายมือทีนี้มันมีลูกตาลูกตาเนี่ยมันอยู่ตรงรูอ่ะมันแบบ
อา
กิ้งกิ้งมองแบบกิ้งเกือกแล้วคือผมก็ตกใจดิเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะผมก็เอาแล้วมันเป็นพวกไอ้พวกทำมองนี่เปล่า
ครับ อืม
อ่าผมก็เลยตะโกนไปเฮ้ยโรคจิตวะเนี่ยเออก็คือเหมือนแบบแบบแบบทักมันไปอะแบบเหมือนเรารู้นะว่ามันมองอยู่อะ
ครับ
สักพักหนึ่งไอ้ตานี่ก็หายไปปุ๊บหายไปผมก็เอาแล้วชักไม่ไหวแล้วเว้ยอะไรวะเนี่ยแล้วกลางคืนด้วยเราก็รีบรีบทำธุระให้รีบๆเสร็จแล้วเราก็เปิดประตูออกมาทีนี้ห้องเนี่ยมันก็ยังปิดอยู่อ่ะผมก็แม่มันมันใครวะด้วยความอยากรู้อ่ะเราก็ก้มมองไปทีนี้ว่าไอ้ห้องน้ำเนี่ยมันจะมีมันจะมีไม้เห็นป่ะ
ครับ
มันก็มันจะลอยไปแล้วมองเนี่ยเราจะเห็น
อา
ผมก็เห็นผมก็เห็นแบบรองเท้าอะรองเท้าแบบผ้าใบอ่ะแล้วก็ใส่ยีนอ่าแต่มันเป็นผู้ชายแล้วล่ะนั่งอยู่ผมก็เริ่มรู้แล้วอ๋อสงสัยจะเป็นพวกทำมอยแน่ๆเลย
ครับ
ก็นะทำไงก็มันดีวะเอ่อใจเราก็โมโหแต่เราไม่อยากมีเรื่องอ่ะเราก็
อืม
เดินที่ตรงไอ้โถฉี่ผู้ชายแล้วก็มาฉี่ สักพักหนึ่งมันมีเสียงแก๊ก อ่า ห้องน้ำมันเปิดออกมา
อืม
เออใจผมก็อยากจะดูหน้ามันหน่อยที่ว่า เออมันมันเป็นใครวะอะไรเงี้ยเราอย่างเงี้ยนะ พอมันเดินออกมาโอ้โห มันเป็นแบบ ผมยาวเป็นแบบสาวสองอ่ะ เออผมยาว
ครับ
ปะแป้งขาวหน้าขาวแล้วก็แบบว่าหน้าแบบย่นแต่ว่าผมเนี่ยมันปิดหน้ามันนะแล้วตัวผมหอม แล้วก็เดินออกมาเดินครับตอนนั้นผมก็ เหลียวหลังไปมองมันนะ อ่าด้วยความแบบเฮ้ย สักพักหนึ่งเขาก็ค่อยๆเดินเดินเดินไปตรงหน้ากระจกอะ
อืม
ตรงที่อ่างล้างหน้า เขาก็ล้างมือล้างมือแต่เขานิ่งเลยนะ
ครับ
เออไม่ได้รู้สึกเลยที่เราด่าเขาเลยนะผมก็แบบมองด้วยความไม่พอใจอ่ะเขาก็ล้างมือล้างมือแล้วก็แบบว่า เขียนหน้าเขียนตาอยู่เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ อ่าผมก็มองสักพักหนึ่ง สักพักพอเขาทำธุระหน้ากระจกเสร็จเขาก็เดินออกไป เดินออกไปนอกห้องน้ำอ่า ผมก็แบบอ่ะไปไปสักทีเว้ยแล้วเราก็เดินไปเหมือนกันนะเราก็ไป ล้างมือล้างหน้าล้างตาเราใช่ไหม ผมก็เดินออกไปเหมือนเดิมก็โอ้โหตายแล้วทำไมมีอย่างนี้ด้วยวะ
อืม
เราก็เดินกลับไปดูโรงกลับเข้าไปโรงหนังเหมือนเดิมไปดูหนังกับพี่จอมต่อ อ่าเราก็เดินเข้าไป ทีนี้พอกลับเข้าไปที่ที่โรงหนังอะตอนเนี้ย โอ้โห เหลืออยู่สองคน
อืม
ข้างบนเราเนี่ยมีอยู่คนดูอยู่สองคน อ่าไอ้ข้างล่างนี่หายหมดแล้ว ผมก็บอกพี่พี่ คนมันไปไหนหมดแล้วพี่ เขาบอกโอ้โห หนังมันน่ากลัวคนมันออกกันหมดแล้วแต่ผมดูแล้วก็เฉยๆว่า
ครับ
เออและอย่างหนึ่งเสียได้ตังค์ด้วยเฮ้ยดูต่อให้จบแล้วกำลังมัน อ้าว ผมก็นั่งดูกับแกดูต่อไปดูต่อไป ผ่านไปสักประมาณชั่วโมงได้แล้วชั่วโมงกว่าๆประมาณครึ่งเรื่องแล้ว ผมก็สังเกตไปทางขวามือของโรงหนังเนี่ย มันเหมือนมีคนเดินเดินเข้ามา
อืม
จากบันไดทางขวามือเดินเดินเดินเข้ามาตรงแถวที่เรานั่งอ่ะ สักพักนั้นมันก็มานั่งอยู่ทางขวามือ ของเก้าอี้ของแถวที่เรานั่งอ่ะ
ครับ
อ่าพอนั่งปุ๊บ ผมเห็นแล้วมันใส่เสื้อช็อป อ่าเป็นเด็กเทคนิค
อ้อ อ้อ
อ่า ผมก็สะกิดพี่จอมพี่จอมพี่จอม ดูทางขวาได้สามนาฬิกาสามนาฬิกา
อ้อ ๆ
ไอ้คนนี้หรือเปล่าที่พี่ไปชนมันแล้วมีเรื่องอ่ะ อ่าทางพี่จอมแกก็หันไปมองดูใช่ไหม แกบอกเอ้ยใช่เว้ย ตายแล้วมันมามันมาเอาเรื่องของคนน้อยๆอยู่ด้วยตอนนี้ก็เริ่มเสียวว่าเออเริ่มเสียวแล้วมันมานั่งอยู่ๆมันเดินมามันมานั่งตึก
เออ ๆ ๆ ๆ
อ่าแล้วไอ้ที่นั่งตรงเนี้ยที่บอกว่าเขาสงวนไว้อ่ะ เฮ้ยแล้วมันเข้ามาได้ไงวะ
เออ
อ่าแล้วเจ้าหน้าที่อะไรไม่ได้ดูว่ามันมายังไงมันตีตั๋วเข้ามาหรือเปล่า เออเราก็มองแล้วแต่ผมก็แบบดูหนังก็ชำเลืองไปมั่งอะไรไปมั่งใช่ไหม
ครับ
พี่จอมแกก็เริ่มเสียวแล้ว เฮ้ยตายแล้วเว้ยมันมาแล้วเว้ยแล้วมันก็มองมาทางเราด้วย อ่าแบบว่านั้นก็ดูหนังไปด้วยตาก็ชำเลืองไปด้วยอ่ะ สักพักหนึ่งดูดูอยู่ก็ดูไปเรื่อยๆตาก็ชำเลืองไปนั่นแหละ จังหวะนึงเนี่ยพี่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 จอมแกก็ ไม่ได้สนใจอะไรแกก็ดูหนังไปเนี่ย ผมมองไปทางซ้าย อยู่ๆว่า สาวประเภทสองที่เจอในห้องน้ำอ่ะ มันมานั่งอยู่ทางซ้าย
อืม
อ้าว ผมก็เฮ้ย มาไงวะ
อ้อ
ไอ้ทางขวาก็มีเด็กเทคนิคไอ้ทางซ้ายก็มีสาวประเภทสองที่ว่าที่เพิ่งเจอแล้วแปลกๆเนี่ย
อ้อ อ้อ
ผมก็สะกิดพี่จอมพี่จอมพี่จอม เก้านาฬิกาเก้านาฬิกา ดูดิมีอะไรพี่ พี่จอมแกก็หันไปมองอะไรวะอะไรวะ ก็ว่าหันไปมองนะ บอกเนี่ยพี่ผมลืมเล่าให้พี่ฟัง เมื่อกี้ผมเข้าห้องน้ำเนี่ยผมเจออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เราก็เล่าให้แกฟังเนี่ยมา เออเจอสาวประเภทสองคนเนี้ย พี่จอมแกบอกเฮ้ย เจอเหมือนกันเนอะไอ้ก่อนผมเข้าห้องน้ำก่อนคุณนะผมก็เจอ อ้าวพี่เจอยังไงอ่ะบอกผมว่าอยู่ที่โถฉี่แล้วสักพักเนี่ยก็มี มีเนี่ยสาวประเภทสองมันจะเปิดประตูออกมาแล้วก็เหมือนมายืนใกล้ๆอ่ะมายืนฉี่ใกล้ๆอ่ะแล้วก็มองมาทางแกแกก็เอ๊ะแปลกๆเอ้า นี่คุณไปคุณยังเจออีกเหรอยังอยู่ในห้องน้ำอีกเหรอผมบอก
อา
ผมก็เจอพี่เอ้าแสดงว่า มันอยู่ในห้องน้ำเหรอพี่มันไม่ไปไหนเลยเหรอ
อ้อ เออคือ
เอาแล้วเริ่มแปลกๆแล้วผมเริ่มแปลกๆแล้วเฮ้ย
เออ ครับ
อะไรวะเฮ้ย เออแล้วหันไปทางขวาไอเด็กเทคนิคนี่ก็ยังอยู่ เออเด็กเทคนิคที่ว่ามันก็อยู่แล้วมันก็มองมาทางเราเอาแล้วสิขนาบสองข้างเลย
อ้อ ๆ
ตายแล้วแล้วหนังตอนนี้มันก็เริ่มแต่มันก็เริ่มไปปลายเรื่องมันชักจะจบแล้วผมบอกพี่พี่ ผมว่ามันไม่ค่อยดีแล้วว่ากลับตัวพี่
เออ เออ ๆ
เออโอ้โหแล้วเหลือกันอยู่สองคนแล้วมีแปลกๆอย่างนี้ด้วยอ่ะ เออ แต่ว่าเออมันใกล้จบแล้วคงไม่มีแล้วล่ะเดี๋ยวไตเติ้ลจะขึ้นแล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวกลับเลยว่า จังหวะนั้นน่ะมองไปสองข้างเนี่ยสองคนเนี้ยไม่อยู่แล้ว เออ
อืม
ทางขวาเนี่ยเด็กเทคนิคไม่อยู่แล้วทางซ้ายสาวประเภทสองก็ไม่อยู่เฮ้ย มันหายไปไหนไวจังวะเราก็คิดอย่างนี้ใช่ไหม แต่พักพอหนังมันจบแล้วอ่าโอเคไตเติ้ลมันขึ้นพี่พี่ไป ลุกลุกลุกพี่ไปไป แกก็นั่งอยู่นั่นน่ะบอกกับพี่เฮ้ย พี่ไปเยอะหนังจบแล้วพี่นั่งรออะไรอยู่วะ แกบอกเฮ้ย ไอ้จอร์จ ขากูไม่รู้ว่า อะไรมันมาจับขากูอยู่
อืม
เออเขาบอกว่าขาแกใต้เก้าอี้มีอะไรจับอยู่บอกเฮ้ยพี่ตลกแล้วพี่มันเล่นอะไรพี่ยิ่งยิ่งน่ากลัวน่ากลัวอยู่มันอะไรใครมาจับ แกบอกเฮ้ยจริงว่ะจริงเนี่ยกูลุกไม่ขึ้นเลยนะกูแข็งไปหมดแล้ว เออ จังหวะนั้นทำไงอ่ะ ผมก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาอะไรวะพี่เล่นอะไรวะผมก็ เปิดแฟลชโทรศัพท์แล้วผมก็ส่องเข้าไปดูข้างใต้ อ่าตัวแกก็เหมือนกับไม่กล้าลงไปดูแกก็พอผมส่องปุ๊บแกก็ก้มลงไปดู
อืม
โอ้โหแม่เจ้าพระสังฆราช ตอนเนี้ยไอ้ไอ้ใต้เก้าอี้เนี่ยไอ้สาวประเภทสองเนี่ยมันนอนราบอยู่กับพื้น อ่ามันนอนราบอยู่พื้นแล้วตัวตัวมันขนานกับพื้นเลยนะขนานกับไอ้เก้าอี้อ่ะ แล้วตามันจะถลนออกมาโอ้โหลิ้นนี่ปลิ้นออกมาแล้วมันจับ
อืม
ขา พี่จอมแกอยู่ ผมบอกเฮ้ยตายห่าแล้วพี่ผมก็แบบด้วยความตกใจอ่ะ
อ้อ
เฮ้ยพี่ผีเว้ยผี แกก็แกก็แบบสะบัดขาแกแล้วก็เฮ้ยจริงเหรอวะแต่พอแกมองไปด้วยแกก็ตกใจสิโหเท่านั้นแหละ ก็วิ่งออกมาวิ่งจากโรงหนังเนี่ยออกมาเลย
ครับ
วิ่งปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ยตายแล้วพี่ไม่ไหวแล้วแล้วกลางคืนก็แปลกพอออกมานำมันไม่มีใครเลยอ่ะผมก็งงมากเลยเฮ้ยโรงอื่นมันไปไหนกันหมดวะคือเงียบเลยแล้วห้างเนี่ยมันจะต้อง
อืม
ลงบันไดเลื่อนไม่ได้ละมันจะต้องวิ่งไปตรงลิฟต์เหมือนลิฟต์ขนของอ่ะ
ครับ
ผมว่า ผมว่าเฮ้ยตายแล้วพี่ทำไงดีวะเนี่ยเฮ้ยก็ต้องวิ่งไปลิฟต์ขนของมันลงไม่ได้ อ้าวก็วิ่งไปจังหวะที่วิ่งไปดิผมว่าเฮ้ยพี่ ผมว่าสะกิดพี่แกพี่ ยังไปไม่ได้วะพี่บอกทำไมอ่ะ เมื่อกี้ผมเข้าห้องน้ำผมล้างหน้าตายแล้วผมลืมแหวนผมนั่นถอดแหวนไว้ตรงไอ้ตรงอ่างล้างหน้าตอนผมล้างหน้าผมถอดแหวนไว้แหวนทองเออ
อืม
โอ้ยพี่ทำไงวะโอ้ยตั้งบาทนึงอะพี่ตายแล้วโอ้โหยังบอกโอ้ยพี่จอมแกบอกแล้วมึงไปลืมอะไรไว้ตายแล้วมึงจะยังไงเนี่ย ก็ต้องไปเอาดิพี่พี่ไปกับผมเลยดิ อ้าวกลายเป็นโอ้โหตอนนั้นก็แบบว่า ตัวสั่นไปหมดแล้วเอาไปก็ไปว่าก็ไปด้วยกันใช่ไหม เข้าไปห้องน้ำที่ว่าเนี่ยแหละอ่าพอเข้าไปปุ๊บผมเจอลุงคนหนึ่ง แกเดินออกมาเหมือนกับแกก็หันลีหันขวางอะแกมองเข้าไปในห้องน้ำอะ แล้วผมก็สวนกับแกนะผมกับพี่จอมก็เดินสวนกับแก
ครับ
แกก็มาแกก็บอกเฮ้ยเฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนคุณจะไปไหนกันเนี่ย เข้าห้องน้ำลุง ผมลืมแหวนไว้เนี่ยตอนดูหนังผมเข้ามาแล้วผมลืมแหวนไว้ เออเขาบอกเฮ้ย ลืมแหวนไว้เออ
อืม
เฮ้ยแต่ว่าเองจะสองคนจะเข้าไปเลยดีกว่า
ครับ
บอกเอ้าทำไมอะลุง ไอ้ลุงก็บอกว่าเมื่อกี้ผมเข้าห้องน้ำเมื่อกี้ผมมาเข้าห้องน้ำอยู่ผมเห็นในรูมันมีตาอะไรก็ไม่รู้ว่ามองแกอยู่ตอนแกเข้าห้องน้ำเออเจอเหมือนผมเลยผมบอกเอ้าเฮ้ยลุงก็เจอบอกเออไม่รู้ใครมันเป็นพวกโรคจิตนะว่า
เออ เออ
เออเนี่ยลุงออกมาเนี่ยลุงรีบล้างมือลุงรีบเดินออกมาเลยใครยังไม่รู้มันอยู่ในห้องน้ำ อ้าว ทีนี้ทำไงเราก็ต้องเข้าไปเอาแหวนเราเราบอกลุง เข้าไปด้วยกันเลยดีกว่าเนี่ยผมไปเอาแหวนผมก็กลับแล้วเดี๋ยวจะได้ไปด้วยกัน
เออ เออ
ก็สามคนเดินเข้าไปในห้องน้ำผมก็หาหาเอาแหวนยังอยู่ อยู่ตรงข้างๆก๊อกกับผมก็หยิบขึ้นมาดิ ในห้องน้ำตอนนี้ไอ้มุมซ้ายมือ ประตูอ่ะมันก็เปิดมันไม่ได้ล็อกนะมันแง้มๆอยู่
ครับ
อ่าลุงแกก็บอกเนี่ยไอ้ห้องนั้นไอ้ห้องนั้นน่ะมันมีโรคจิตอยู่ ทีนี้ด้วยความสงสัยตกเฮ้ยมันตกลงมันอะไรวะอ่ะ ลุงแกก็บอกเฮ้ย อยากรู้จริงๆเลยมันเป็นใครแกก็เอาเดินไปกันแล้วแกก็เอาตีนถีบประตูไว้ปัง
เออ
แกถีบไปปุ๊บ โอ้โห ไม่มีใครอยู่ในห้องน้ำอ้าวแกก็บอกเฮ้ยตายแล้วเฮ้ยลุงเห็นจริงๆนะเนี่ยลุง เห็นอยู่มันอยู่ในห้องน้ำเลยแล้วลุงก็มองมามันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะออกไปอ่ะ เออเพราะมันคอยหลังมาไม่เท่าไหร่ถ้าออกเราก็ต้องเห็นแล้วห้องน้ำมันก็ไม่มีทางออกอื่นนะ
อืม
โอ้โหตอนนั้นเนี่ยลุงแกบอกว่าลุงอยู่ไม่ได้แล้วใจผีหลอกแล้วลุงไปดีกว่าลุงแกก็วิ่งไปเลยเออ
ครับ
พอวิ่งไปปุ๊บอ้าวทำไงอ่ะ
อืม
ผมกับพี่พี่จอมบอกพี่จอมไปดีกว่าว่าได้แหวนแล้วไปกันเถอะเราก็วิ่งไปที่ลิฟต์อ่าพอวิ่งไปที่ลิฟต์ปุ๊บใช่ไหมแต่ลิฟต์ขนของเนี่ยโอ้โหกดตั้งนานกว่ามันจะมามันอยู่ชั้นห้าน่ะ อ่า พอมันขึ้นมาปุ๊บใช่ไหมเราก็วิ่งเข้าลิฟต์เลยเราก็กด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 แต่ลงไปชั้นหนึ่งพี่จอมแกมาเนี่ยแกขี่มอไซค์มา
ครับ
อ่า สักพักหนึ่งเราก็กดกดอะเฮ้ย ลิฟต์ทำไมมันปิดช้าค่อยๆปิดสักพักจังหวะที่มันจะปิดอะ มันมีมือมาจับประตูลิฟต์ปึ๊บ
อืม ๆ
อ่าผมให้ ไปอีกวะไอ้ลุงเมื่อกี้มันยังไม่ไปอีกเหรอหรือมันไปไปบันไดเลื่อนแล้วมันปิดมันถึงวิ่งย้อนมาทางนี้มันก็มาจับปุ๊บ อ่า พอจับปุ๊บเนี่ยอ้าวลิฟต์มันก็เปิดออกอีกทีเลยมันก็ไม่ปิดแต่มันก็เปิดแอร์ต่อมาโอ้โหปรากฏว่าไอ้คนที่เดินเข้ามาน่ะมันเป็นไอ้เด็กเทคนิค
ครับ อืมอือ
อ่า
ๆ
เด็กเทคนิคมันเดินเข้ามามันเดินเข้ามา ผมก็แบบชิดกับพี่จอมเลยพี่จอม มันมาเว้ยตายมันตามเรามาไอ้ไอ้เด็กเทคนิคเนี่ยแต่มันก็เป็นแบบธรรมดานะไม่มีอะไรนะใส่เสื้อช็อปใส่อะไรนะ มันก็เดินมาแล้วมันก็ไปยืนตรงริมริมในตรงมุมลิฟต์อ่ะ ผมกับพี่จอมก็เดินอยู่ตรงปุ่มกดลิฟต์ทางขวาแต่มันอยู่มุมซ้ายอ่าแต่เราก็ชำเลืองมาแล้วเฮ้ย ถ้ามีอะไรนะเราหนีก่อนแล้วไม่รู้มันจะควักอะไรออกมาใช่ไหม
อืม
แต่มันเอามือล้วงกระเป๋ามันอยู่ล้วงกระเป๋าเสื้อช็อปมันน่ะแล้วก็เหมือนก็เอาเสื้อปิดตรงตรงตรงส่วนเอวมันอยู่เราก็ไม่รู้มันจะควักอะไรออกมาใช่ไหมไอ้จังหวะนั้นนะผีก็กลัวคนก็กลัว อ้าว สักพักหนึ่งลิฟต์มันก็ลงลงมาเรื่อยๆเราก็ได้ยินเสียงแบบ เฮ้ยมันทำอะไรของมันแว่ เนี่ย
อืม
เออเราบอกเฮ้ยพี่จอมมันทำอะไรว่ามันเสพยาหรือมันอะไรบอกว่าเฮ้ย เสียวๆว่ะ เออจังหวะนั้นเนี่ยผมกับพี่จอมก็หันไปดูมัน
ครับ
ว่ามันทำอะไรโอ้โหแม่เจ้าพระสังฆราช มันเปิดเสื้อช็อปออกมาโอ้โห ไอ้ไอ้ตรงท้องมันเนี่ยนะไส้มันไหลออกมาเลือดท่วมโอ้โหแล้วมือมันมันกำไส้มันอยู่ว่ะ
อืม ครับ
โอ้โหเท่านั้นแหละผมบอกโอ้พี่จอมอยู่ไม่ได้แล้วไปดีกว่าโอ้โหพอลิฟต์มันมาถึงชั้นหนึ่งปุ๊บ ผมกับพี่จอมวิ่งออกจากลิฟต์เลย
อืม ๆ
สตาร์ทมอไซค์พี่จอมแกโอ้ยกูอยู่ไม่ได้แล้วกูไปดีกว่า เกาะรถแกแกก็บิดโอ้โหกลับหอ
ครับ
โอ้โหเฮ้ยเจออะไรวะเนี่ยวันนี้โอ้โหตายแล้ว
อือ ๆ
ทีนี้กลับกลับไปที่หอสิโอ้โหกลับไปที่หอก็ ต่างคนต่างนอนแล้วไม่ไหวแล้วเพราะคนอื่นมันนอนกันหมดแล้วอะ
ครับ
ลุงขึ้นแกก็ไปทำงานไม่ไหวเลยผมก็เหมือนกันบอกโอ้ยแบบไข้จะกินน่ะ
อืม
คนอื่นในในบ้านเนี่ยมันก็ถามเฮ้ยพวกคุณเป็นอะไรกันมาวะเนี่ยไปดูหนังแล้วทำไมกลับมาดึกโอ้โหเมื่อคืนได้ยินเสียงอะไรอะแต่เขาก็ไม่ได้ตื่นขึ้นมา
ครับ
ก็เล่าเรื่องนี้ให้เขาฟัง
อ้อ
อ่าพอเล่าให้คนในในนั้นฟังเนี่ยที่อยู่ในบ้านเนี่ยเขาก็เลยบอกว่า มึงไปดูกันได้ไงหนังคือในโรงเนี่ยมันน่ากลัวจะตาย เออเขาไม่ดูหรอกดึกๆอะและอย่างหนึ่ง สงสัยเจอกันแล้วเขาบอกว่าไอ้เมื่อประมาณสามสี่เดือนก่อนเนี่ย มันมีการฆ่ากันตายที่โรงหนัง
อืม
เออ เขาบอกว่ามันมีเหมือนกับว่า อะไรอะ สาวประเภท สอง อะถูกแทง ถูก เหมือนกับถูกบีบคอใน ในห้องน้ำอะแล้วมันก็สู้กันระหว่าง
อืม
ระหว่างอะไรแบบ นัดกันอยู่ในห้องน้ำ แล้วก็แทงกันตาย
ครับ
เออ โดย โดยเหมือนกับไอ้ ไอ้หนุ่มเทคนิคเนี่ย เหมือนกับว่าซื้อบริการ เอาง่าย ๆ ซื้อบริการสาวประเภท สอง อะ
อ๋อ
อา ว่าสาวประเภท สอง เนี่ยก็ทวงเงินไง
อ้อ
ไม่ให้ แล้วเหมือนกับว่าเขาก็ไปบีบคอสาวประเภท สอง ทีนี้สาวประเภท สอง เนี่ย ถือเบียร์อยู่ในขวดเบียร์ ก็ระหว่างโดนบีบคอไม่รู้จะทำไง ก็ตีไอ้
ครับ
ไอ้ขวดเบียร์น่ะเป็นปากฉลาม แล้วก็แทงสวนให้เด็กเทคนิคเข้าไปเข้านี่เลย
อืม อ๋อ
เข้าไส้ไหลเลย แล้วก็ตายกันคู่ในห้องน้ำ เออ
อ้อ
รู้สึก รู้สึกปี ห้าศูนย์ ข่าวก็ออกนะ
อ้อ
เออ ตายในห้องน้ำนี่ โอ้โฮ ทีนี้ว่า เราไม่รู้ไง เออ ว่าเกิดเหตุ แล้วมันประมาณ สามสี่ เดือนก่อนหน้า
ครับ
ที่เราไปดู โอ้โฮ ตั้งแต่นั้นมานี่ ผมไม่ไปอีกเลยโรงเนี้ย
อ้อ
แล้วปัจจุบันเนี่ย ล่าสุดผมไปปัจจุบัน ร้างแล้ว เขาย้ายไปที่อื่นแล้ว
อ๋อ ครับ
เออ โอ้โฮ แม่เจ้า ตอนนั้นนี่แบบสยองเลย
อืม
นี่ไม่ ไม่ ไม่เอาแล้ว ไม่ไปแล้วหนังรอบดึก อย่างเงี้ย
ครับ
ครับผม ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ครับ
อืม โอ้ อ่า โอเค สาเหตุของการเสียชีวิตของน้อง ๆ เด็กช่างก็ ก็ ก็คือโดนปากฉลาม ขวดที่โด ตีเป็นปากฉลามเนี่ยแทงเข้าไป แล้วก็ไส้ไหล
ใช่
แล้วแล้วน้องที่เป็นสาวสองอะ
เออ
โทษนะครับ
ครับ
แต่เขา
ถูกบีบคอไง ถูกบีบคอตาย แล้วเหมือนกับว่า โอ้โฮ มันไม่ไหวอะ จังหวะเฮือกสุดท้ายเขาก็แทง แต่ว่าพอแทงเสร็จเขาก็ไม่รอดเหมือนกัน ตาย อา เหมือนแบบมันเอา
อ๋อ
มันเอา มัน มัน มันบีบคอ มันเอา เหมือนมันเอาเข็มขัด หรืออะไรสักอย่างอะ ผมจำ detail ไม่ได้ คือเหมือนกับจังหวะที่มันรัด มันเอาไอ้เข็มขัดช่างอะรัดคอ เหมือนกับว่าใกล้แล้วจังหวะสุดท้ายมันตีเพ้ง แล้วมันก็แทงสวนเข้าไป แต่มันโดนรัดคอเนี่ยมันไม่ไหวแล้วไง
เข้าใจแล้ว
ตาย
ภาพก็คือน้องผู้หญิงเนี่ยโดนน้องเด็กช่างเนี่ยเอาเข็มขัดรัดคออยู่
อา
แล้วจะขาดอากาศหายใจก็เอามือควานไปหาแก้วเจอ
อา
ก็ตีเป็นปากฉลาม
ไม่ ๆ เขาถือ เขาถือ เขาถือขวดเบียร์อยู่แล้ว เขามากินอยู่แล้วไง เขาพกติดตัวมาอยู่แล้ว
อ้าวถือ
อา
แล้วก็ก็ตีเป็นปากฉลาม แล้วก็เลยเอาฮึด เฮือกสุดท้ายแล้ว อ้าว
อา
แทงไปที่ท้องน้องที่เป็นเด็กช่าง แล้วสุดท้ายก็เสียชีวิตคู่เลย
อือฮึ ใช่ เหมือนกับเขาก็กระเสือกกระสนแต่ว่าด้วยความที่มันโดนรัดไอ้นั่นแล้วไง
อ๋อ
ขาดอากาศอะ
อ๋อ อาๆ
ทีนี้ว่าพวกแม่บ้านเข้าไปมันช่วยไม่ทันแล้ว
ๆ
ก็เหมือนกับว่าเฮือกสุดท้ายแล้วรวยรินน่ะ
โอ้
แต่ก็ไม่ไหวด้วยการโดนรัดคออะ
โอ้ๆๆ ครับ
เออ ทีนี้แต่ว่ายังไม่ไปวิญญาณเนี่ย ตอนนี้เราไปอาจจะวนเวียน วนเวียนอยู่ใน ไอ้ ในโรงหนังแห่งนี้ไง
โอ้เป็นไปได้นะ เป็นไปได้นะ
อา
เป็นไปได้ เป็นไปได้ นะครับ นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดเนาะพี่จ๊อด
ครับผม
แม่พี่จอร์จเล่าได้อร่อยมากเลยครับ อารมณ์หรือว่าลีลาในการเล่านี่ชอบจังเลยอ่ะ
อือฮึโอ้โหก็เนี่ยไอ้เรื่องเนี้ยโอ้โหเราคิดทีไรนะโอ้โหสยองทุกทีอ่ะ
เออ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 วันหลังมีเรื่องมาเล่าอีกนะ
เออ ได้ครับผม
ได้เลยครับพี่จอร์จเนี่ยโอ้ยคนบอกว่าคุณจอร์จเล่าสนุกมันสุดๆนะคะจากพี่มิก้าคิมนะครับ แล้วก็พี่จอร์จเล่าอร่อยชอบครับ จากพี่คชานนะฮะ
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็พี่ไฮเนเกนส่งมาบอกพี่จอร์จ howdy นี่ แต่ว่าอันนี้พี่จอร์จมนต์ดำ
<chuckles>
เนี่ย
ครับ
คุณ เค เอส พี ว่าเรื่องนี้ให้เก้าเต็มสิบเลยครับ หลอนมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
อ้าวได้ พี่จอร์จวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ฟังผีแบบสดๆ ได้ที่ช่องคืนเผาผี Ghost Night ทุกวันพฤหัสและศุกร์ตั้งแต่สามทุ่มเป็นต้นไป